สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ พี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องมาทำความรู้จักกับต้นปาล์มน้อยพี่น้อง ต้นปาล์มอ่อนๆ แบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอยู่ใต้โคนพี่น้องนะคะ เกิดจากนี่พี่น้อง อันนี้ก็คือหมากปาล์มที่เฮาตัดลงแล้วมันหล่นเนาะ มันหล่นแล้วเฮาบ่เก็บพี่น้อง เฮาเก็บบ่เบิดปึ๊บ มันสิงอกเลยเนาะพี่น้องเนาะ งอกแทบจะ 100% เลยที่หล่นพี่น้อง หล่นกี่เม็ดก็เกิดทุกต้นเลยนี่ แล้วถามว่าถ้ามันเกิดมาแล้วเราจะทำยังไงพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮาก็ต้องกำจัดเนาะค่ะ สิเอามาไว้แบบนี้ก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแย่งสารอาหารจากต้นเพิ่นเนาะ เฮ็ดให้ต้นมันรกพร้อมพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาปล่อยบ่เก็บให้มันเบิด มันก็สิเกิดเป็นต้นอยู่ใต้เหง้า ถ้าเกิดว่ามันต้นเท่านี้มันก็ยังดึงได้อยู่พี่น้องนี่ ยังดึงออกง่ายๆ อยู่จ้ะ ถ้าเพิ่นส่ำนี่ให้ดึงออกเลยพี่น้อง จะปล่อยไว้ให้เพิ่นใหญ่เด็ดขาด คันเพิ่นใหญ่ปุ๊บนี่ จบเลย ดึงยากมาก นี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นที่มันใหญ่แล้วพี่น้อง และนี่ก็คือตัวอย่างของต้นที่เพิ่นใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง แต่เฮาปล่อยให้เพิ่นใหญ่ถึงขนาดนี้แล้ว ยาวแล้วพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ยาวถึงขนาดนี้แล้วมันจะดึงไม่ออกนะคะเนาะ เป็นอะไรที่ โอ้โห ดึงบ่ออกเลยพี่น้อง นี่ ถึงขั้นหัวดวนดากทางได้เลยพี่น้อง มันจะแน่นมากนะคะ แน่นสุดๆ ไปเลย ไม่สามารถเอาออกได้ เพราะฉะนั้นเฮาห้ามปล่อยเพิ่นใหญ่แบบนี้พี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นที่นี่แหละ เฮาเก็บบ่เบิดงวดที่แล้วนี่พี่น้อง เพราะมันเกิดมาก็ขี้คร้านรกแล้วพี่น้อง นี่ แล้วถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาอันนี้ไปปลูก ไปหาซื้อให้หยังต้นละ 100 200 พี่น้อง แพงก็แพง ก็คือว่าเพิ่นก็มีการบอกมาเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเฮาเอาไปปลูกเนี่ย ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่เขาบ่ได้คัดมานี่ มันสิเฮ็ดให้บ่ออกทะลายพี่น้อง บ่ออกทะลาย เฮาก็ยังบ่เคยลองเนาะ แต่ก็ไปซื้อเอาดีกว่า เพราะว่า 3 ปีกว่าเราจะปลูก กว่าเราจะได้เก็บพี่น้อง สิมางมๆ ซาวๆ เนาะ กับของบ่แน่นอนก็บ่ได้พี่น้อง ไปสั่งเอาโลด 190 บาท ส่วนอันนี้ก็ถอนทิ้งค่ะ โอ้ย เนี่ย เริ่มแน่นแล้วพี่น้อง เนี่ย ขนาดต้นน้อยๆ เด้เนี่ย ถ้ามันใหญ่บ่ต้องพูดถึง
รู้หรือไม่ ลักษณะของปาล์มน้ำมันที่ปลูกจากเมล็ดที่เก็บจากโคนต้นปาล์มนั้น จะมีความแปรปรวนของลักษณะต่างๆ สูงมาก โดยเฉพาะความแปรปรวนในลักษณะของผลปาล์ม นอกจากนี้ค่าเฉลี่ยของลักษณะทางการเกษตรอื่นๆ เช่น จำนวนทะลายและขนาดทะลาย ก็มีความแปรปรวนสูงเช่นกัน รวมทั้งมีเปอร์เซ็นต์จำนวนต้นที่ไม่ให้ทะลายปาล์มเลยสูงมาก โดยทั่วไป พันธุ์ปลอมจะมีผลผลิตทะลายปาล์มสดต่อไร่ต่อปี ต่ำกว่าการปลูกปาล์มน้ำมันพันธุ์ดี หรือพันธุ์ลูกผสมเทเนราประมาณ 30-40% ซึ่งมีผลทำให้รายรับเป็นจำนวนเงินจากการขายทะลายปาล์มสดต่อไร่ต่อปี ลดลง 30-40% เช่นกัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ